ก็จะมาแชร์เทคนิคสอบติด 5 คณะในจุฬาด้วยกันค่ะ BAScii EBA ISE CHPE Commarts ค่ะ ก็เลือก BAScii ไปนะคะ มันก็จะมี requirement 2 อย่างก็คือคะแนน math กับคะแนนภาษาอังกฤษ BAScii ที่แบบต้องมี portfolio เพิ่มด้วยม.5 แล้วก็เก็บ portfolio ทั้งหมดเลย เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง โดยอย่างแรกที่เราเลือกทำนะก็คือ workshop มันง่ายสุดหาที่มันแบบได้บัตร certificate มาด้วย จิตอาสาสภานักเรียนสิ่งหนึ่งใช่ไหมที่ทุกคนน่าจะกังวลมากๆก็คือ เรื่อง innovation idea ใน portfolio เป็นส่วนที่ weight คะแนนเยอะเนาะแนะนำว่าให้หาเรื่องที่เรามี passion ในการแบบหาข้อมูลอะซึ่งเราแนะนำว่าทำให้มันแบบน่าสนใจอะ part interview บ้าง เป็น part ที่เรากังวลมากๆใช่ไหม แต่ว่าเราเลือกที่จะเรียนที่นี่คือ TUTORRUS นะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยก็แบบทำให้เรามั่นใจในการ interview มากๆเลยแบบทุกคณะที่เราไปสัมภาษณ์มาเลย คือเรารู้สึกแบบมั่นใจมากๆ ที่นี่ทำให้เรารู้สึกเตรียมตัวมาแบบ100%อะแบบไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลแล้ว พอที่เราเรียนอะพี่แนทเหมือนแบบให้ feedback ของ innovation idea ด้วยว่าแบบโอเคเราบกพร่องอะไรบ้าง เตรียมตัวมาแล้วมันเคลียร์100%อะคำถามอะไรก็ได้ที่เขาแบบถามเรามา โดยที่แบบไม่ช็อตอะ interview ให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นอะแบบเรารู้สึกว่าเรียนที่นี่ทำให้เราแบบมั่นใจมากๆ เราเรียนคอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สเร่งรัดใช่ปะแค่2วันอะแต่ว่าเราก็ได้ความรู้กับด้านนี้มาด้วยแล้วก็